ให้อาหารการกินให้สิ่งของต่างๆให้เงินทองนั้นเราให้กับใคร เราทำบุญกับใคร เพราะทุกๆการทำบุญให้ทานของเรามันจะมีผล ยิ่งถ้าเรารู้จักการวางจิตที่ถูกต้องมันก็จะได้ผลมากและได้อานิสงส์มากด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการทำบุญให้ทาน เพราะว่ามีหลายๆท่านเองก็เกิดความสงสัยว่า ทำบุญอยู่ทุกวันนะบางท่านเองก็ใส่บาตรบางท่านเองก็ให้สิ่งของต่างๆบางท่านเองก็ให้เงินทอง การทำบุญให้ทานอยู่ตลอดแบบนี้ทำไมชีวิตณปัจจุบันยิ่งจนลงคือยิ่งทำบุญก็ยิ่งไม่มีจะกิน ยิ่งจะทำให้ชีวิตลำบากลง เหตุมันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆท่านเองก็อาจจะรู้อยู่นะครับว่าการทำบุญให้ทานนั้นเป็นที่มาของโภคทรัพย์ เป็นที่มาของเงินทองแต่พอทำบุญไปแล้วกลับมีชีวิตที่ตกต่ำลงมีชีวิตที่ลำบากกว่าเดิมอีก เหตุมันเป็นเพราะอะไร คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องนี้นะครับว่าการทำบุญให้ทานของเราทำไมมันไม่รวยทำไมชีวิตของเรานั้นมันไม่ดีขึ้น ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องทราบก่อนนะครับว่าวิบากกรรมจากการที่เรากระทำดีหรือกระทำชั่วก็ตาม การให้ทานนี้ก็เป็นการทำกรรมดีเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนในเรื่องของกรรมและการดับกรรม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมดังนั้นการให้ทานนี้ก็เป็นการเสียสละหรือการให้การแบ่งปันหรือเป็นการละความตระหนี่มีจาคะนั่นเองแต่การทำบุญให้ทานของเรานี้นะครับถ้าชาตินี้เราเองไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ หรือไปถึงนิพพานได้ก็ยังมีเหตุปัจจัย ที่จะต้องเกิดอีก และการให้ทานหรือการทำบุญนี้ก็เป็นกรรมดีที่จะนำพาให้เรานั้นนำไปสู่ภพภูมิใหม่ อย่างเช่นการมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาเป็นต้น แต่ทีนี้ผลของกรรมดีหรือกรรมชั่วนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันจะส่งผลอยู่3อย่าง ก็คือถ้ามันไม่ส่งผลณปัจจุบันคือถ้ามันไม่ส่งผลทันควันเลยอย่างเช่นหลายๆท่านเองที่พยายามที่จะทำบุญให้ทานอยู่ตลอดแต่บุญกุศลนี้มันไม่ส่งผลทันควัน ก็เลยทำให้ชีวิตนั้นต้องได้รับวิบากกรรมเก่าคือกรรมที่สร้างเอาไว้แล้ว ผลกรรมใหม่ที่พยายามทำบุญให้ทานมันยังไม่ส่งผลชีวิตก็เลยเป็นไปตามกรรมเก่าหรือที่เราเข้าใจว่ากรรมเก่ากำลังเล่นงานอยู่ดังนั้นการทำบุญให้ทานณปัจจุบัน มันจึงยังไม่มีผล มันจึงยังไม่ส่งผล หลายๆท่านเองก็อย่าไปท้อใจ พยายามหมั่นทำบุญให้ทานอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าผลแห่งกรรมถ้ามันยังไม่ส่งผลณปัจจุบัน หรือยังไม่ส่งผลทันควัน มันก็จะรอส่งผลในเวลาต่อมา คือในเวลาต่อมานี้ก็อาจจะส่งผลพรุ่งนี้ มะรืนนี้ เดือนหน้า ปีหน้า หรืออาจจะชาติหน้าก็ได้ เพราะว่าหลายๆท่านเองแต่ละคนนั้นวิบากกรรมเก่านั้น มันก็อาจจะมีมาก อาจจะมีน้อย แต่ถ้าเมื่อใดกรรมไม่ดีของเรานั้น มันส่งผลหมดแล้ว มันไม่มีจะส่งผลแล้ว กรรมใหม่จากการทำบุญให้ทานนี้ มันก็จะส่งผล แต่ถ้ามันยังไม่ส่งผลในเวลาต่อมา ก็จะรอส่งผลในเวลาต่อมาอีก ในเวลาต่อมาอีกก็อาจจะเดือนหน้า อาจจะปีหน้า หรืออาจจะชาติต่อไปก็ได้ ซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ได้ว่ามันจะส่งผลเมื่อไหร่ แต่มันจะส่งผลแน่นอน ฉะนั้นคุณผู้ชมหลายๆท่านเองที่ทำบุญให้ทานแล้ว เกิดความท้อใจเพราะว่าชีวิตนั้นมันไม่ดีขึ้นเลย ที่มันไม่ดีนั้นก็เพราะว่าวิบากกรรมจากการที่เราหมั่นทำบุญให้ทานนี้ มันยังไม่ส่งผล หรือมันอาจจะส่งผลแล้วก็ได้ แต่เราเองอาจจะไม่ได้พินิจพิจารณา ว่ามันส่งผลมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการให้ทานหรือการทำบุญนี้ มันก็จะมีผลมาก มันก็จะมีผลน้อย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราทำบุญให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน จะได้100 เท่า ถ้าเราทำบุญให้ทานกับคนทุศีล คือคนไม่มีศีลไม่มีธรรม จะได้1,000 เท่า ถ้าเราให้ทานกับคนมีศีล จะได้100,000 เท่า ให้ทานกับคนที่ปราศจากกาม จะได้แสนโกฏิเท่า และถ้ามีโอกาสได้ทำบุญกับพระอริยะ คือตั้งแต่โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี พระอรหันต์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ก็จะได้บุญนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ ดังนั้นเราเองก็ต้องมาพินิจพิจารณาดูว่าในแต่ละวันนั้น ทานหรือการทำบุญที่เราทำอยู่นั้น เราทำกับใคร เราทำกับสัตว์เดรัจฉาน เราทำกับคนทุศีล เราทำกับคนมีศีล หรือผู้ที่ปราศจากกาม หรือผู้ที่เป็นอริยะแล้วหรือเปล่า เพราะการทำบุญให้ทานนี้ มันอยู่ที่ผู้รับด้วย ถ้าผู้รับไม่มีศีล มันก็ได้แค่1,000 เท่า แต่ถ้าผู้รับนั้นมีศีลมีธรรม มันก็จะได้แสนเท่า ซึ่งผลบุญนั้นมันก็จะแตกต่างกันด้วย ฉะนั้นเราเองก็ต้องมาพินิจพิจารณาอยู่ว่าการให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะ ให้ดอกไม้ให้ของหอมให้ที่อยู่อาศัย หรือให้ประทีปโคมไฟ ให้อาหารการกินให้สิ่งของต่างๆให้เงินทองนั้น เราให้กับใคร เราทำบุญกับใคร เพราะทุกๆการทำบุญให้ทานของเรา มันจะมีผล ยิ่งถ้าเรารู้จักการวางจิตที่ถูกต้อง มันก็จะได้ผลมากและได้อานิสงส์มากด้วย อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราทำบุญให้ทานไปแล้ว เราเป็นผู้ที่หวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสมบุญ เราคิดว่าเมื่อตายไปแล้วเราจะได้เสวยผลแห่งทานที่เราทำไว้นี้ การมีความคิดแบบนี้แล้วให้ทาน จะนำพาให้เราไปเกิดเป็นเทวดาได้ แต่เมื่อตายจากเทวดาแล้ว เราเองก็ยังกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ คืออาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นเทวดาได้ แต่มันก็ยาก ส่วนมากแล้วตายไปก็นำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ดังนั้นการวางจิตให้ทานของเราเนี่ยมันก็สำคัญด้วย หรือถ้าเราไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพันในผล เราให้ทานไม่ได้มุ่งการสั่งสมบุญ และก็ไม่ได้คิดว่าตายไปแล้วเราจะได้เสวยผลแห่งทานนี้ แต่เราเองอาจจะมีความคิดว่าการให้ทานนี้เป็นการดี พ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านเคยทำเคยให้มา ไอเราก็ไม่ควรจะทำให้เสียประเพณีก็ให้ทาน หรือเราเองเห็นสมณพราหมณ์หรือพระภิกษุสงฆ์ท่านไม่หุงหากิน เราเองหุงหากินได้ ถ้าไม่ให้ทาน ไม่ใส่บาตรมันก็ไม่สมควร เราก็ไปใส่บาตร หรือเราเองอยากจะเป็นผู้ที่รู้จักจำแนกแจกทานจึงให้ทาน เหมือนกับฤาษีในครั้งก่อน เราให้ทานไปแล้วก็เกิดความสุขใจ เกิดความปลื้มใจในการให้ทานแบบนี้ การให้ทานแบบนี้ก็มีผลมากก็จริง แต่มีอานิสงส์น้อย ดังนั้นในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ในการให้ทานนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ควรจะให้ทานที่ประกอบไปด้วยจาคะ คือการสละ คือละความตระหนี่นั่นเอง คือไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพันในผล ไม่มุ่งการสั่งสมบุญ ตายไปก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเสวยผลของทานนี้ แต่การให้ทานของเราเป็นไปเพื่อการสละ เป็นไปเพื่อปล่อยวาง เป็นไปเพื่อละความตระหนี่ การให้ทานแบบนี้เป็นการให้ทานที่ไม่มีตัวตน เป็นการให้ทานแบบอนัตตา ดังนั้นก็จะไม่มีผู้ที่รับผล แบบนี้จะได้ผลมากและได้อานิสงส์มาก พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราทำบุญให้ทานแล้วประกอบไปด้วยจาคะ คือการสละการปล่อยหรือการละความตระหนี่แบบนี้ ก็สามารถที่จะไปเกิดเป็นเทวดาและเป็นเทวดาที่เป็นอริยะ สามารถที่จะไปตรัสรู้ในภพภูมิของเทวดาได้ ถ้าเราสามารถที่จะให้ทานเพื่อการสละเพื่อการปล่อย แต่ทีนี้บางท่านเองก็อาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองในการที่จะทำบุญให้ทาน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เรานั้นถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ก็ยังได้บุญมากกว่าการที่เราให้สิ่งของต่างๆด้วย หรือเราเองเป็นผู้ที่รักษาศีลห้า อย่างเช่นเราเองไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่มีความโลภ อยากจะได้ของของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้ หรือไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย เราไม่พูดโกหก เราไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท การรักษาศีลห้าแบบนี้ก็เป็นมหาทาน เป็นการมีเมตตา เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นถ้าเราไม่มีเงินทอง ไม่มีสิ่งของในการทำบุญให้ทานที่เป็นอามิสทาน หรือการให้สิ่งของต่างๆ เราเองก็รักษาศีลห้าเพื่อเป็นมหาทานได้ และก็เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ด้วย หรือบางท่านเองถ้าอยากจะทำบุญให้ทานที่สูงกว่าศีลห้าก็คือการเจริญเมตตานั่นเอง การเจริญเมตตาก็อย่างเช่นใครจะด่าใครจะว่าเรา เราก็ไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้นเคือง เราเป็นผู้ที่มีความเกื้อกูล มีความเมตตา ถ้าเราสามารถเจริญเมตตาภาวนาแบบนี้ได้ มันก็จะได้บุญได้อานิสงส์มาก หรือถ้าเรามีปัญญาที่สามารถพินิจพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เช่นตาไปเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัส ใจนึกคิดแล้ว เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ เห็นความเปลี่ยนไป เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันแตกสลายได้ มันไม่มีตัวตน มันเป็นอนัตตา การมีปัญญาเห็นการเกิดดับแบบนี้ เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ อันนี้เรียกว่าการทำบุญที่สูงที่สุด เพราะการทำบุญแบบนี้ ถ้าพินิจพิจารณาเห็นแบบนี้อยู่ตลอด ก็เป็นหนทางที่จะนำพาให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ได้ ดังนั้นการทำบุญของเราที่มันยังไม่ส่งผลณปัจจุบัน ยังไม่ส่งผลณตอนนี้ มันก็อาจจะรอส่งผลในเวลาต่อมา และในเวลาต่อมาอีกก็ได้ ดังนั้นหลายๆท่านเองที่รอบุญส่งผล ก็ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าการกระทำของเรานั้นบางทีเราเองก็อาจจะไม่ได้ทำบุญให้ทานอยู่ตลอดเวลา และการทำบุญให้ทานของเรานั้น เราเองก็อาจจะทำกับสัตว์เดรัจฉานบ้าง อาจจะทำกับคนทุศีลบ้าง อาจจะทำกับคนมีศีลบ้าง ดังนั้นผลบุญหรือวิบากกรรมดีนี้ บางทีมันอาจจะส่งผลน้อย บางทีมันก็อาจจะส่งผลมาก ก็อยู่ที่เหตุปัจจัยว่าการที่เราทำบุญนั้น เราทำกับใครด้วย ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อยากรู้ว่าการทำบุญให้ทานทุกๆวันทำไมชีวิตจึงไม่ดีขึ้น กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเองก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ